เออยังไม่ได้ตั้งเป้าขนาดนั้นค่ะเพราะว่าก็อยากให้เป็นแบบธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่อยากพูดเพื่อแบบ
อ่ะกดดัน
เพื่อที่จะกดดันตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเครียด แต่จริงๆเจ้ากังวลมันเพราะด้วยความที่หลายคนสุขภาพแข็งแรงแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วมันจะติดนู่นติดนี่มันมีความ
ก็จะพูดว่าไม่กังวลเลยก็อาจจะไม่ใช่ก็อาจจะมีคิดบ้างแต่ก็ไม่อยากไป คิดเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าอะความเครียดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ระหว่างธรรมชาติกับคุณหมออันไหนจะมาก่อนกันหมายถึง
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ
แต่ตอนนี้คือก็เริ่มศึกษาเริ่มวางแผน
ก็คิดไว้อยู่ค่ะว่าจะ
แสดงว่าก็อยากมีลูกตอนเป็นคุณแม่ยังสาว
ไม่สาวแล้วไงประเด็นอะ
สาวอยู่ก็ยังไม่ได้อายุมาก
เล่นตัวเอง
<laughs> อะไรนะ
ก็ยังไม่ได้อายุขนาดนั้น
เออก็ยังได้อยู่ก็ยังได้อยู่ใช่ป่ะก็ยังได้อยู่ก็ยังได้อยู่
25 26 เอง อืม
แสดงว่าไม่กังวลเลยหรือว่ามันยังไม่ถึงเวลานั้น
ใช่มันยังไม่ถึงเวลาที่แบบเราเจอปัญหาอะไรที่แบบมีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนี้ยังชิวๆชิวๆก่อนดีกว่าค่ะ
กดดันอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เราเคยป่วยมามันโอเคมันไม่ได้มีผลต่อการมีลูกใช่ไหม
ใช่ก็คือตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเลยทำให้เหมือนเรายิ่งแบบดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นประเด็นในอนาคตได้อะไรเงี้ยก็เลยดูแลตัวเองมาตลอดแบบหาคุณหมอแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องหนักหน่วงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมา ไม่ต้องดราม่าหมายถึงว่าไม่ต้องเล่นอะไรที่มันหนักๆอ่ะ
ก็อันนั้นก็อาจจะนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รับเลยอะไรเงี้ยก็ยังต้องเวทกันอยู่เพราะว่าสุดท้ายแล้วแต่ว่าเราก็ต้องแบบเอาเรื่องสุขภาพของเราเป็นหลักก่อนจะมีลูกได้มีไม่ได้ก็ต้องมีสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใน part ของคุณสามีล่ะในเรื่องประเด็นใน
อะไรนะคะ
part ของคุณสามีเรื่องลูกเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ เขาก็ไม่กดดันค่ะคือ รอดูความเป็นจริงว่ามีได้หรือเปล่าง่ายยากยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้แบบฟอร์สว่าต้องมีแล้วก็คุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้แบบไม่ได้กดดันอะไรเลยค่ะ
แต่คุณยายเตรียมเลี้ยงหลานใช่ไหมแต่หลังจากเลี้ยงหลานพี่สาวไปแล้ว
มีหลานอยู่แล้วก็เลยคุณก็เลยแม่ก็ไม่ได้กดดันอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่บอกว่าเออก็มีก็ดีนะอะไรแค่นั้น
อ๋อเหรอแต้วเลยลอยลมเลย